สวัสดีครับ ผมโอภาสนะครับ บ้านและที่ดินครับ วันนี้พามาชมแปลงที่ดิน ห้าสิบ ตารางวานะครับ แปลงนี้นะครับเป็นที่นาเนี่ยนะครับ เป็นที่นาเลยนะครับ แปลงนี้นะครับ แปลงนี้ พื้นที่ตรงนี้ ห้าสิบ ตารางวานะครับดูโฉนดกันหน่อยครับ นี่นะฮะ โฉนดเลขที่ หนึ่งหกเจ็ดสี่สาม นะครับ นี่นะฮะ ห้าสิบ ตารางวานะครับดูไกลๆนี่นะครับ เป็นคุดแดงนะครับ ห้าสิบ ตารางวานะครับ ที่ดินแปลงนี้หลุดจองนะครับ หลุดจองนะครับ ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่เป็นโปรโมชั่นนะครับ นะครับ เป็นโปรโมชั่นตอนนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับ ห้าสิบ วาแสนบาทนะครับ ตรงนี้นะครับ รวมโอนแล้วนะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับ นะครับ เป็นโปรของเดือนเมษายนนะครับ เป็นโปรโมชั่นเดือนเมษา แปลงนี้เลยนะครับ แปลงที่ผมชี้นะครับ ห่างจากถนนนะครับ อันนั้นคือถนนเลียบคลองยี่สิบสองนะครับ ลงมาประมาณสัก แปดสิบ เมตรได้นะครับ เป็นแปลงที่แปดนะครับ แปลงที่แปดนะครับ หน้ากว้างประมาณ ประมาณการว่าอ่า ประมาณสิบเมตรนะครับ หน้ากว้างอาจจะประมาณสักสิบเมตรนะครับ เก้าถึงสิบ เมตรนะครับ ตอนนี้หาหมุดไม่เจอนะครับ ขายตามสภาพนี้เลยนะครับ แปลงนี้ต้องออกรังวัดหานะครับ ฮะ ขายตามสภาพนะครับ พิกัดลงตรงนี้นะครับ แปลงนี้นะครับ ไปดูพิกัดจากแปลงที่ดินมาแล้วนะครับ ลงตรงนี้นะครับ นะครับ วัดมาประมาณ แปดสิบ เมตรนะครับ จากถนนลงมานะครับ แปลงนี้อยู่ที่คลอง ยี่สิบสอง นะครับ ตำบลศรีษะกระบือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็บรรยากาศดีครับ เป็นที่โล่งนะครับ อยู่ อ่า ที่นานะครับ เป็นที่นาที่โล่งเลยนะครับ อันนี้ถนนเลียบคลอง ยี่สิบสอง นี้ถ้าตรงออกไปก็จะถึงคลอง สิบหก นะครับ ประมาณสัก อ่า หกกิโลกว่านะครับ ถึงคลอง สิบหก นะครับ มาเส้นลำลูกกาใกล้นะครับ น้ำไฟผมมองว่าก็น่าจะต่อได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มีบ้านอยู่นะฮะ ตรงนี้ก็ใกล้เคียงตรงนี้มีบ้านอยู่หนึ่งหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาก็ตักโคกไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ตักโคกนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ตักเป็นโคกหนองนาไว้นะครับเนี่ยฮะเขาก็เริ่มปลูกต้นไม้นะครับ ตรงนี้นะครับ นะฮะ อ่า โครงการหน้าโครงการนะครับ ถนนหน้าโครงการเนี่ย หน้าแปลงที่ดินนี่กว้าง แปด เมตรนะครับ ถนนบริเวณนี้กว้าง แปด เมตรนะครับ เป็นลูกรังนะครับ ลงมา แปดสิบ เมตร ถึงแปลงที่ดินนะครับ น้ำไฟก็ก็น่าจะต่อได้นะครับ ไม่น่าจะไกลนะครับ ประมาณ แปดสิบ เมตรนะครับ เพราะว่าเสาไฟจะอยู่ตรง ตรงติดถนนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สำหรับใครสนใจนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ห้าสิบ ตารางวา โปรโมชั่นราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับ นะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ รวมโอนนะครับ หนึ่งแสน นะครับ ขายตามสภาพนะครับ แปลงนี้ต้องออกรังวัดหาด้วยนะครับ นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ สำหรับใครสนใจที่ดินแปลงนี้ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก ศูนย์ โอภาสนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก ศูนย์ นะครับ โอภาสนะครับ อ่า ก็ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ